สวัสดีสวีดัตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาให้ชมพระสมเด็จหลังรูปเหมือนนะครับ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนโอ้โหรุ่นนี้หายาก ขนาดผมมีตั้งเยอะยังมีแค่เนี้ย นะ มี ขนาดผมมีตั้ง300กว่าผมมีองค์นี้องค์นี้แค่นั้นเองอันนี้ไปหาได้ใหม่เองนะครับเมื่อเรามีความรู้เราก็ไปหาเนี้ยแบบนี้เจอครับ อันนี้เราเรียกองค์ชุดนี้เราเรียกว่าพระสมเด็จหลังรูปเหมือน คำว่ารูปเหมือนก็คือ ด้านหลัง มีรูปของหลวงพ่อกวยนั่นเองง่ายๆนะครับเขาเรียกว่าพระสมเด็จนี่พระสมเด็จนะหลังรูปเหมือนก็คือด้านหลังอีกด้านนึงจะมี ภาพหรือว่ารูปของหลวงพ่อกวยชุตินทโลประมาณนี้ครับ น่าจะหายากอ่ะเพราะว่าผมมีตั้งเยอะผมยังมีแค่2องค์3องค์เลย มีแค่2องค์แล้วไปหาได้เองอยู่1องค์ ทีเนี้ยผมจะบอกนะครับ เนี่ยตรงนี้มันยังย่นๆเลยเนี่ยโอ้โหไม่สวยเลยภาพไม่สวยแต่ไม่ถึงผู้ภาพ แบบเนี้ยนะครับพระสมเด็จหลังรูปเหมือนเนี่ยเขาบอกว่าปู่ หลวงพ่อกวยบอก พระสมเด็จหลังรูปเหมือนเก่งดีคือโอ้โหสุดยอดความเก่งความศักดิ์สิทธิ์มากๆในประมาณนี้ครับ นะ พระสมเด็จหลังรูปเหมือนเก่งดีปกโพเก้าใบล่มเย็นไปไหนคนก็รักนี่เป็นสูตรเลย แต่ในใจผมเนี่ยคือ ของหลวงพ่อกวยดีทุกอย่างนะหลวงพ่อกวยดีทุกอย่างหายากราคาแพงแต่ที่ถูกๆก็มีประมาณเนี่ยนะเราไม่มีตังเราก็หาถูกๆเอาไอ้ที่แพงๆเราก็อย่าไปใฝ่ฟ้านะแต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วอาจจะไปใฝ่ฟ้าได้คือสามารถเห็นได้ประมาณนี้ครับ แบบนี้นะครับพระสมเด็จหลังรูปเหมือนเนี่ยนะครับที่ผมมีนี่ก็มีแค่เนื้อผงน้ำมันเนี่ยครับ นะอันนี้ฝีมือไปหามาได้เองนะครับเราเรียนรู้แล้วเราก็หาได้อย่างนี้เขาอื่นเขาไม่รู้เขาก็ปล่อยออกมา แบบนี้จะมีอยู่เอวเล็กนี่เอวเล็ก เอวเล็กนะครับนี่ก็เอวเล็กอันนี้เอวใหญ่เอวใหญ่จะสวยนะผมว่านะเอวใหญ่จะสวย ทีเนี้ยพระรุ่นเนี้ยเขามีสองรูปแบบ สองบล็อกแล้วกันประมาณเนี้ยเนาะรูปแบบเนี่ยนะมันมีอยู่2อย่าง คือ นี่เลย นี่ตัวหนังสือโค้ง ถ้าตัวหนังสือโค้งแบบเนี้ยนะ เนี่ยนะตัวหนังสือเนี่ยนะตัวหนังสือขอมโค้งเนี่ยนะ อ่านว่ายานะอิตินะครับยา นะอิตินะครับตรงนี้เขียนว่าหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นตัวหนังสือข้างบนเนี่ยตรงยานะอิติแบบตรงอันนี้ทำยุคแรก หายากนะผมยังไม่เจอเลยอ่ะ นะเนี่ยยานะอิติตรงนี้จะแบบตัวตรงๆแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยจะองค์ล่ำๆพระสมเด็จจะองค์ล่ำๆสวยนะ ตัวหนังสือถ้าเอาเป็นว่าอักขระตรงนี้ตรงๆนะยานะอิติตรงๆเนี่ยแสดงว่ายุคแรก ยุคแรกห่างกันประมาณสัก 2-3 ปีประมาณเนี่ยนะอันนี้เป็นยุค2ก็ตัวหนังสือจะโค้งนะครับตัวอักขระจะโค้งยานะอิติเหมือนกันเนี่ยนะตัวหนังสือจะโค้งอันนี้รุ่น2ถ้าตัวหนังสือตรงก็คือ รุ่นแรกหรือว่ารุ่น1แล้วกันนะครับ จำง่ายๆนะ ทีนี้มาดูพลิกตรงเนี้ยนะ อันนี้ความรู้เราไปได้มาในสนามนะครับเขาไม่รู้แต่เรารู้ง่ายๆเราก็จะได้ครับง่ายๆประมาณนี้หายากนะครับพิมพ์นี้หายากพระสมเด็จหลังรูปเหมือนเก่งดีนะหายากนะครับ ขนาดผมมีตั้งเยอะมีแค่2องค์ไปหาในตลาดได้อีก1องค์ก็เป็น3องค์เนี่ย โอ้สุดยอดครับนะความพุทธคุณเนี่ยสุดยอดมวลสารก็สุดยอด ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เอามาให้ดูตามรูปภาพแล้วกันนะครับ FC ก็จำไปลักษณะหน้าตาแบบนี้เขาเรียกว่าพระสมเด็จหลังรูปเหมือนเก่งดี หลวงพ่อเขาคุยเขาได้ว่าเก่งดีแสดงว่าลงโอ้โหแน่นเปี้ย คาถานี่แน่นเปี้ยทุกอย่างก็แน่นเปี้ยอยู่แล้วแต่นี่อาจจะแน่นเปี้ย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 ประมาณนี้ครับ ก็ให้ FC รู้แล้วก็ทราบว่านี่คือ พิมพ์พระของหลวงพ่อกวยพระสมเด็จหลังรูปเหมือนเก่งดี ปกโพ9ใบล่มเย็น นะครับเนี่ยให้ FC ได้รับชมรับฟังนะครับว่าแบบนี้นะครับอันนี้เป็นผงน้ำมันดูหน้าตาแบบนี้เลยครับจำไปเลยครับนะ FC จำไปเลยแบบนี้แหละครับถ้าเห็นแบบนี้ตัดสินใจได้เลยครับ นะ ก็หวังว่า FC ของผมก็มีความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้นะครับ FC ก็ดูไปแคปหน้าจอไปแล้วไปเทียบดูให้ชัดชำนาญแล้วก็คุณก็จะโชคดีขอให้ FC โชคดีใครเข้ามาดูแล้วกดติดตามด้วยครับตัวหนังสือดำๆนะคำว่าติดตามนะครับนะติดตามนะ โอเคครับ ใครอยากจะได้แบ่งปันชุดไหนคลิปไหนก็บอกมานะครับเข้าไลน์มานะครับอย่าไปทักไปถามตามเม้น ทักมาถามมาบอกว่าให้เข้าไลน์มันก็เงียบปิ๊บสงสัยจะเข้าไม่เป็น นะไม่รู้ละตรงนั้นนะ ใครดวงดีก็ได้ใครดวงร้ายก็ไม่ได้แล้วกันนะ FC ของผมโชคดีครับกดติดตามด้วยนะครับตัวดำๆนั่นนะติดตามคำว่าติดตามอ่ะและมีคลิปใหม่ๆมาก็จะเห็นครับสวัสดีครับ